สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ อาหารเช้าคือเก่าจ้าต้มผักบุ้งก็ดอกหอมจ้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวเหนียวแล้วก็ต้มพะโล้คือเก่า ก็ต้มจืดยายแก้วเฮ็ดเอง แล้วก็อันนี้ น้ำปลาร้า ใส่กระเทียมใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำมะขาม นี่แล้วก็ปลาทูกับไข่ต้มจ้า เนี่ยอาหารมื้อเช้ามื้อนี้เฮ็ดเองจ้ะ <laughs> มื้อนี้อารมณ์ดีเฮ็ดเองนะ เฮ้ยดูยายแก้วใส่สีบ่สวยดอกต้มพะโล้ยายแก้วต้มหน่อยเดียวแหม บ่ได้ต้มหลาย เด็กน้อยมาทันได้ตื่นพี่น้องโอ้ยอันนี้ต้นอัน ต้นอันเนี่ยต้นขี้เหล็ก พี่น้องมันขึ้นเนี่ย ต้นขี้เหล็กแม่พี่น้องมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเลาะอันมันบักปังปังเห็นบ่พี่น้องปังปังมันฮ้องปังปัง นั่นเห็นบ่ มันน่ะมันอ้อนคนให้หัวอาหารยังบ่ทันได้ตื่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นตาสงสารเนาะปังปัง มาเฮ็ดหยังมันสกปรก มันสกปรก หลังบ้าน ต้นมะขามคือเก่าน่ะมะขามร้อยปีมะขามร้อยปีพันปีเพิ่นนั่นแหละบ่ได้โค่นบ่ได้หยังดอกเพิ่นเอาเฮ็ดไปจังซี้ ต้นมะขามพี่น้อง นู่นลูกมันเต็มต้นเลยพี่น้องเห็นบ่ มันเจ้าเห็นบ่เห็นหน่วยมันบ่ขาวกุเขากังบ่น่ะ ว้าขาวกุเขากังนะพี่น้องหน่วยมะขามมะขามป่า มะขามป่าเพิ่นปลูกไว้เป็นพันๆปีแล้วจ้ะ เจ้าของเสียจักกะกี่รุ่นกี่รุ่นแล้ว อืม อืมปังปัง <coughs> โอ้ย ปังปัง ไอ้ปังปังเดี๋ยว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 เรียกเขาตื่นขึ้นมาเอาข้าวให้กิน เด้อเอาข้าวให้กินเด้อ ไปไปหน้าบ้านไป จะถ่ายนี่ต้นไผ่ต้นไผ่นี่ก็อยู่ต้นคู่บ้านคู่เมืองเลือดไผ่ป่าเลย ว่ะงนเงินงนเงินดูป่ะนะ นะพี่น้อง ครัวบริทันนี่นั่นหรอกเดี๋ยวจะไปให้ดู ยังไม่ทันได้ตื่นพี่น้องเบิ้ง อย่าให้เบิ้งหน้าบ้านก่อน หน้าบ้านมันครึ้มขนาดไหน มันครึ้มพี่น้อง ดูหน้าบ้านค่อยมันครึ้มฝนมันจะตกพายุอย่างเข้ามนุษย์น่ะ นะ พายุพายุมันจะเข้าพี่น้องน่ะเห็นไหม มันครึ้มหน้าครึ้มหลังปุ่นน่ะ ถือกล้องก็บ่เปลี่ยนหรอกพี่น้อง ยักไปยักมาอยู่เด้อโอ้ยอีรวยนี่ไงอีรวยนี่ไงคำคูณพี่น้องเขาบอกว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวไอ้เนี่ย พุงมันใหญ่หัวโตมันใหญ่แต่ว่าหัวมันน้อย เพิ่นว่าเป็นแมวเจ้าทรัพย์จ้ะเนี่ย ไปเบิ่งหมอได้หมอได้หมอหมอก็บอกมีแมวค้ำคูณอยู่เนี่ยมีแมวค้ำคูณอยู่เนี่ยสองตัวมันลูกมันเนี่ย เนี่ยไอ้ชำโชคกับปังปังน่ะ โชคกับปังปัง เดี๋ยวเด้อปังปังไหนคนไหนชื่อปังปังตัวไหนชื่อปังปังนั่นมันขานโชค บักโชค ไอ้บักโชคมึงบักขานมึงไม่ต้องกินอาหารเด้อ แมว รวย รวย เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันนอน มันพระท่านตื่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันนอนอีนี่มันนอนน่ะมันหนีจากที่นอนมัน มานอนนี่ด้วยนอนกับพื้นค่ะ นะ นี่ ป่ะมันนอนน่ะ นู่นอีเอียนนู่นยังพระท่านได้ตื่นน่ะพี่น้อง คันโบราณคำโบราณบอกว่าอย่างนอนกินบ้านกินเมือง เนี่ย มื้อนี้ท้องฟ้าครึ้มเนี่ยครึ้มครึ้มฝนจ้ะ เนี่ยครึ้มฝน อ่ะก็จะนอนติดหน้าต่างสิแหละเนี่ยแต่เบิ่ง ข่อยจะนอนติดหน้าต่างสิแหละ ดูดูมันนอน นอนกินบ้านกินเมืองทั้งคู่เลยพี่น้องนะ โอ้ยคนโบราณก็ถือเด้ ป้าดมึงสวยปานนี้แล้วมึงบ่ตื่นจักเที่ยมึงนอนกินบ้านกินเมืองอยู่ตีแม่ข่อยด่าเด้ ด่าบักแฮงเลยแหละ เอาหัวเอาขันมาโขกพร้อม เนี่ยมันหนีจากมันหนีจากที่นอนมันพี่น้อง อันนี้ที่นอนมันมันหนีนะ มันบ่นอนจักคืนนึง มันหนีจากที่นอนมันเข้ามาหมดอาหาร คือเว้า ไอ้คอยแค่ยายแก้วอะดิ <laughs> เว้าเว้าคอยจ้ะบ่มีผู้ใดดอกแต่ยายแก้วเว้าออมเองนี่ เข้ามาหมดอาหารคือเก่าเนี่ยอาหารมื้อเช้าคือเก่าเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามให้เด้อจ้า เข้ามาเบิ่งก็ได้ <laughs> สงสารผู้เฒ่าก็สงสารเด็กน้อยเด้อ เขาเรียกว่าทำบุญทำกุศลด้วยคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่งติดตามจ้ะทำบุญทำกุศลกับ ครอบครัวบ่ มีหากินผู้เดียวเนาะเออเข้ามาเดี๋ยวกดติดตามให้มันก่อนเดี๋ยวกดไลค์ให้มันก่อนเนาะทำบุญจ้าคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามเด้อ เฮ็ดบุญเท่ากับเฮ็ดบุญเด้หมู่เจ้าไลค์หนึ่งไลค์แล้วก็ติดตามผู้ติดตามหนึ่งคนจ้ะ เท่ากับทำบุญเด้อจ้ะ ทำบุญกับคนที่ บ่ทันได้มีหยังจ้ะ บ่ทันได้มีหยังบ่ทันได้พร้อมแล้วก็ลูกก็เรียนหลานก็เรียน เนี่ย เพื่อเป็นอนาคตของเขาจ้ะเด้อ ยายแก้วก็จะปิดคลิปซ้ำนี้แล้วจ้ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเจริญก้าวหน้าโดยอาชีพการงานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคู่ทุกคนเด้อไปใดมาใดก็ขอให้แคล้วคลาด ขอให้คุณพระรัตนตรัยคุณ พระศรีคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อที่เขามาเบิงเด้อจ้า บ่ได้เขามาเบิงก็ขอให้ปกปักรักษาเขา มนุษย์เพื่อนบ้านกันจ้ะ ขอให้คุณบิดามารดาเทวดาอยู่เบื้องบนปกปักรักษามนุษย์ทุกคู่ทุกคน ที่บ่ได้เอ่ยนามแล้วก็เกิดมาเป็นร่วมมนุษย์ด้วยกันจ้า อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเก้วตาพากินเชลเน้วจะต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ